ครับสวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันศุกร์ที่สามเดือนสิบปีหกสามนะครับผมครับอย่าลืมนะครับคนที่เข้ามาชมช่องของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับกดติดตามครับเป็นกำลังใจครับแอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เลขของเราครับมีเข้าครับมีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่วันนี้ของแอดก็จับ อยู่ในตารางครับฮานอยตรงนี้ของวันที่ยี่สิบสองนะครับที่ผ่านมานะครับ ชุดสองตัวฮานอยธรรมดานะครับใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับชุดสองตัวนะครับ เก้า หกครับอยู่ในตารางตรงนี้ครับมีเก้ามีหกครับอยู่ในตารางตรงนี้แต่แต่ตารางนี้แอดก็จับหลุดไปขออภัยมาในที่นี้นะครับ ครับแต่ก็ยังดีนะครับชุดสามตัวก็ยังมีนะครับ แปด เจ็ด เก้าครับมีแปดมีเจ็ดครับมีเก้าครับอยู่ในตารางตรงนี้แล้วครับใครจับคู่ถูกก็ยินดีด้วยครับผม ในในตรงนี้แอดก็จับหลุดตรงนี้ไปแต่ก็ยังอยู่ในตารางตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับใครใครติดตามก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับชุดตัวนี้นะครับ ครับเลขของเราก็มีเข้ามีหลุดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับตรงนี้นะครับ ครับมาดูของวันที่ยี่สิบสามครับมีเลขอะไรบ้างครับผม อย่าลืมนะครับกด ติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้แอดนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับ สิบสองตัว สามตัว ครับ อย่าลืมนะครับคนที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ครับ ยังมีอีกชุดนึงนะครับผม ชุดกันเบิ้ลนะครับ ครับชุดกันเบิ้ลครับก็ลองกันดูนะครับ ครับชุดสองตัวคาดว่าจะมานะครับของวัน ที่ยี่สิบสาม สามตัว ครับ กันเบิ้ลนะครับ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ครับหากใครไม่ชอบชุดที่อาจารย์ให้นะครับสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองชุดกันเบิ้ลก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยนะครับของวันศุกร์ที่ยี่สิบสามเดือนสิบปีหกสามนะครับ ช่องทางติดต่อครับดูกันตรงนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขาดตกบกพร่องอะไรแอดก็ขออภัยมาณที่นี่ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ